หัวป่าบโมเดล by PLC PLC คืออะไร และสำคัญอย่างไร PLC ย่อมาจาก Professional Learning Community ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ คือการร่วมมือร่วมใจกันของครู ผู้บริหารโรงเรียน และหน่วยงานการศึกษาที่เกี่ยวข้อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นวัฒนธรรมหรือชุมชนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียน เรียนคณะกรรมการการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ครั้งที่ 11 ปี 2564 ข้าพเจ้า นางสาวสาริศา บริเพชร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Banhuapab สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ขอนำเสนอผลงาน เพื่อประกอบการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครั้งที่ 11 ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ระดับขยายโอกาส ด้านนวัตกรรม ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน Banhuapab ค่ะ โรงเรียน Banhuapab เป็นสถานศึกษาขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 205 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน นวัตกรรมที่ข้าพเจ้าได้นำมาใช้ในการพัฒนาการศึกษาและสถานศึกษาคือ หัวป่าบโมเดล by PLC H คือ Harmony การทำงาน การเรียนรู้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข U United Information การสร้างฐานข้อมูลหนึ่งเดียวที่สามารถใช้ร่วมกันได้ A Accountability มีความรับผิดชอบร่วมกัน P Participation คือการบริหารแบบมีส่วนร่วม เป็นการบริหารงานที่เปิดให้บุคลากรทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน A Assessment การประเมินผลการปฏิบัติ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงาน B Best Practice การสร้างแบบอย่างที่ดี ยั่งยืน นำสู่ผลการปฏิบัติที่ภาคภูมิใจร่วมกัน วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้คือ 1. เพื่อสร้างโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ 2. ส่งเสริมให้ครูและบุคลากร มีกระบวนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน 3. เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี การดำเนินการการพัฒนานวัตกรรม ขั้นตอนที่ 1 สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา ความต้องการของโรงเรียน โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis ในองค์กร ครบทุกๆมิติ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นการวางแผนหรือ Plan เป็นการออกแบบรูปแบบการบริหารโรงเรียน โดยใช้หัวป่าบโมเดล by PLC ซึ่งสอดคล้องกับบริบทตามการวิเคราะห์ในขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 3 ขั้นปฏิบัติตามแผนหรือดู สร้างองค์ความรู้และความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย โดยนำรูปแบบหัวป่าบโมเดล by PLC มาใช้ในการดำเนินงาน และการตรวจสอบงานอยู่อย่างสม่ำเสมอ ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตรวจสอบหรือเช็ค เป็นการประเมินผลและตรวจสอบการบริหารงานโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้หัวปากโมเดล by PLC เพื่อยึดตามวัตถุประสงค์และมาตรฐานของการศึกษาที่หลักสูตรได้กำหนดไว้ ขั้นตอนที่ 5 ขั้นการปรับปรุงแก้ไขหรือ Action เป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง โดยโรงเรียนจะต้องมีคุณภาพและการบริหารจัดการศึกษา เพื่อเน้นคุณภาพของผู้เรียนเป็นหลัก การหาประสิทธิภาพของนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ใช้แบบประเมินความพึงพอใจที่สร้างขึ้น ตามหลักวิชาการเพื่อหาประสิทธิภาพของนวัตกรรม โดยมีผู้เชี่ยวชาญในการให้ความเห็นจำนวน 3 ท่าน และหาค่าคุณภาพความตรงเชิงเนื้อหา โดยใช้ค่า IOC หลักเกณฑ์ในการพิจารณาคุณภาพคือต้องมีค่าตั้งแต่ 0.5 ขึ้นไป เมื่อพิจารณาแล้วนวัตกรรมมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด การได้รับการยอมรับในวงวิชาการหรือวิชาชีพ เผยแพร่โดยเข้าร่วมนำเสนอ นวัตกรรมการบริหารการศึกษา ตามโครงการ Innovation for Thai Education หรือ IFTE ร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดสงขลา และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และร่วมเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ ด้านความมีประโยชน์ 1. ความสามารถในการนำนวัตกรรมไปใช้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 1.1 พัฒนาโรงเรียนสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยใช้หัวปากโมเดล by PLC 1.2 นวัตกรรมสามารถนำมาพัฒนาได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย สภาพบริบทและสภาพปัญหา ตลอดจนความต้องการที่จำเป็น 1.3 ประโยชน์ต่อโรงเรียนที่มีบริบทใกล้เคียงกัน สามารถนำโมเดลนี้ไปปรับใช้ได้ เนื่องจากสภาพแวดล้อมชุมชนและบริบทอื่น ๆ มีความสอดคล้องกัน 2. ประโยชน์ต่อบุคคล นวัตกรรมนี้มุ่งให้ครูมีวุฒิภาวะ ความเป็นครู คุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนมีการแสวงหาความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอ และมีการแลกเปลี่ยนแนวคิดซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ก่อให้เกิดผู้เรียนนั้นได้สร้างทักษะที่มีควรมีในศตวรรษที่ 21 3. ประโยชน์ของนวัตกรรมต่อหน่วยงาน ชุมชน หรือวงวิชาชีพ 3.1 ประโยชน์ต่อหน่วยงาน โรงเรียนมีแผนดำเนินงานที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนการสอน ที่ให้นักเรียนมีการเรียนรู้ที่เป็นไปตามมาตรฐาน โรงเรียนมีการบูรณาการกระบวนการเรียนรู้ในวิชาต่างๆ และโรงเรียนมีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูผู้สอน และมีการติดตามประเมินผลร่วมกันค่ะ 3.2 ประโยชน์ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสามารถนำนวัตกรรมนี้ไปให้โรงเรียนในสังกัดได้ปรับใช้ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของตนเอง และพัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ 3.3 ประโยชน์ต่อชุมชน โรงเรียนได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อชุมชน โดยเริ่มจากผู้บริหารได้สร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นแก่ชุมชน ในการพัฒนาให้โรงเรียนนั้นมีคุณภาพ ทั้งทางด้านการศึกษา สิ่งแวดล้อม รวมถึงการปฏิบัติตนต่อผู้มารับบริการอย่างอ่อนน้อม ตลอดจนโรงเรียนนั้นได้เป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมของชุมชน ชุมชนสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ หรือใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นการประชุม ตลอดจนการส่งเสริมด้านสุขภาพของคนในชุมชน ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการสนับสนุนให้โรงเรียน Banhuapab ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน และการบริหารงาน โดยนำหัวปาบโมเดล by PLC มาปรับปรุงและพัฒนาจนก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อทั้งนักเรียน และคุณครู ตลอดจนการบริหารจัดการและนำสู่ชุมชน จนเกิดเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ในที่สุด ขอบคุณค่ะ